สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกับไพ่เล่าเรื่องกันนะคะในวันนี้ ในหัวข้อที่ว่าเขาพูดถึงเรากับคนอื่นๆว่ายังไงนะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาพูดถึงเรากับคนอื่นๆว่ายังไงกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นะคลิปนี้เป็นลักษณะของไพ่แรนดอมไพ่เล่าเรื่องนะคะ เป็นไพ่โดยรวมค่ะ โดยรวมไม่ได้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะนะเขาจะพูดถึงเรากับคนอื่นๆนะว่าอย่างไรในด้านไหนดีหรือไม่ดีนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูพลังงานนะคะ พลังงานในตัวเขากันก่อนค่ะ คนที่เรานึกถึงคนที่เรากล่าวถึงนั้นนะคะ ในพลังงานตัวเขาในพลังงานของตัวเขาและไพ่ต้องการสื่อยังไงนะจ๊ะ <coughs> ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณนะอยากรู้นะคะว่าจิตใต้สำนึกของเขานั้นนะเขาพูดถึงเราเนี่ยให้คนอื่นฟังว่ายังไงนะคนที่คุณนึกถึงนะคะโอเคค่ะไพ่นะคะเปิดขึ้นมาโอ้ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะลักษณะแบบเออเลวร้ายนิดนึงนะคะนะไพ่ขึ้นมาเพชฌฆาตนะคะเอาเป็นว่าพลังงานในตัวของเขานั้นนะคะคืออ่าเป็นคนที่อ่าคือยอมนะยอมสัตว์เก็บความรู้สึกอะค่ะนะคะแม้ว่าจะดีหรือไม่ดีเขาก็ยอมที่จะอ่าไม่คือในในแง่ที่ไม่ดีกันอะสมมติในแง่ที่ไม่ดีของคุณเขาก็ยอมที่จะไม่เปิดเผยมันเขาพูดถึงกับคุณในแง่ที่ดีค่ะไม่มีใครหรอกที่จะดีทุกๆเรื่องถูกต้องไหมคะแต่ตรงนี้พี่เห็นว่าเขายอมรับผิดรับผิดชอบอยู่คนเดียวโดยที่ไม่ให้คุณเดือดร้อนอย่างแน่นอนค่ะพลังงานในตัวเขาณตอนนี้เขายอมแบบแบกรับอะค่ะยอมรับทุกอย่างทุกการกระทำนะคะไม่ว่าในสิ่งที่คุณทำหรือไม่ว่าสิ่งที่เขาทำเองนะเขายอมรับในสิ่งที่เขาทำแล้วก็คอยปกป้องคุณเช่นกันค่ะพลังงานในตัวเขาในณที่นี้อยู่ในแง่ที่ดีนะคะอยู่ในแง่ที่ดีเห็นไพ่แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจนะคะต่อไปค่ะเดทนะคะณตรงนี้ค่ะคือ นะ พลังงานในของตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่กล้ารับผิดชอบนะคะ และก็เป็นคนจริง ทำจริง และยอมรับจริง และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแน่นอนค่ะ เขายอมรับคำพูดทุกคำพูดทุกการกระทำที่เขาได้กระทำลงไป รวมถึงจะคอยปกป้องคุณอย่างแน่นอนค่ะ นะ อันนี้พลังงานในตัวเขาตามหน้าไพ่เลยนะ พลังงานในตัวเขาตามหน้าไพ่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ว่าเขาลักษณะนิสัยอย่างไรกันแน่นะคะ เขานะคะมีลักษณะนิสัยอย่างไรกันแน่ เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ ฉลูดินนะคะ ถ้านึกถึงฉลูทุกคนนึกถึงวัวถูกไหมนะคะ ธาตุดิน แน่นอนค่ะ ลักษณะนิสัยของเขามีความอดทน บากบั่นนะคะ นะ ยอมนะ คำว่ายอมเนี่ยหมายถึงว่า คือณที่นี้คือ ยอมคดแต่ไม่ยอมหักนะ คือเป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็คือเป็นคนแกร่งอะค่ะ เป็นคนแกร่ง คำว่ายอมนี่คือไม่ยอมอะไรง่ายๆ คือไม่ยอมที่ตัวเองต้องเสียเปรียบ ไม่ยอม เอ่อ ท้อแท้ อย่างนี้ดีกว่า ใช้คำว่าไม่ยอมอ่อน ไม่ยอมยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆต่ออะไรที่มีเข้ามา เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคละกัน อะ ประมาณนี้นะคะ นะ ลักษณะนิสัยของเขานะคะ เป็นคนที่ อ่า ขยันอดทน แล้วก็มานะบากบั่น เพียรพยายาม ไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคง่ายๆ อะไรถาโถมเข้ามาเขาพร้อมที่จะยิ้มรับสู้มันนะคะ อันนี้คือนิสัยของเขาเลยเนี่ยนะคะ นิสัยของเขาเลยเนี่ย อืม นะคะ นะ กาลกินีนะคะ ณ ตรงเนี้ย คือลักษณะของนิสัยของเขานะ คือเขาจะแยกแยะว่าอันไหนคือมีเป็นสิ่งที่ดี อันไหนคือสิ่งไม่ดี ไม่ต้องบอกตัวเขาเองรู้ คนคนนั้นน่ะ ที่คุณหมายถึงเขาเนี่ย เขารู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี รู้จากผิดชอบชั่วดี เขารู้ค่ะ นะ เขารู้ นิสัยของเขา เขาเป็นคนชัดเจนแล้วก็เที่ยงตรง ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ ไม่มีทางที่จะใส่ร้ายใครอย่างแน่นอน นะ อะ ความสัมพันธ์กับเขากับคุณนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนั้นนะคะ เป็นยังไงกันณตอนนี้ โอเคค่ะ กรณีที่เป็นคนโสด เป็นคนคุยอยู่ใช่ไหม อ่ะ เอาเป็นว่าคนโสดก่อนละกัน เป็นคนโสดยังไม่พบเจอเขาแล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะ เขาจะพูดถึงกับเราว่าอย่างไร อ่ะ กรณีที่เป็นคนโสดที่ยังไม่พบเจอแน่นอนค่ะ เขาไม่พูดแน่นอน เพราะยังไม่เคยเจอกัน แต่ถ้าเป็นกำลังคน เป็นคนคุยกันอยู่นะ เขาพูดกับคุณในแง่ที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ เขาพูดถึงคุณในแง่ที่ดีอย่างแน่นอน เขามอง เขาพูดถึงใน อ่า คุณในแง่ที่ดีในภาพรวมที่ดีค่ะ ไม่มีเรื่องเสียหายให้คุณได้กังวลใจแต่อย่างใดเลยนะคะ กรณีที่มีคนคุยนะคะ นะ มีคนคุยแล้วมีคู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ อะไรที่เป็นจุดเด่น เขาชมคุณ เขาชมเชยคุณอย่างแน่นอนให้คนอื่นรู้ สิ่งดีๆที่เป็นคุณค่าของตัวคุณแน่นอนค่ะ เขาพูดกับคนอื่นให้คนอื่นรู้ อืม นะ ต่อนะคะ และอยากรู้ว่าเขาเนี่ยนะ เห็นคุณเป็นคนอย่างไรลึกๆแล้ว โอเค จากตรงนี้เราเคลียร์แล้วว่าเขาเนี่ยนะ ไม่พูดถึงกับคนอื่นในทางที่เสียหายแน่นอน เขาพูดกับ เขาพูดถึงเรากับคนคน เอ่อ กับคนอื่นๆว่าเราเนี่ยนะ เอ่อ พูดถึงสิ่งดีๆ ให้คนอื่นเขามองเราในภาพที่ดีนะคะ ไม่เสื่อมเสีย แม้ว่าคนทุกคนอาจจะมีในด้านดีด้านไม่ดีถูกไหม ท้ายสุดแล้วเขาพยายามรักษาเรา นะคะ ให้เราทุกคนมองเห็นเราเป็นสิ่งที่ดีที่สวยงามนะ มีคุณค่า แต่อยากรู้ว่าลึกๆแล้วล่ะ เขาเนี่ยเห็นคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ เขาเห็นคุณเป็นคนอย่างไรกัน ไพ่ใบนี้จะเฉลยให้คุณฟัง มาตา เขาเห็นคุณเป็นคน รัก เขาเป็นเห็นคุณเป็นคนที่ มีความเมตตา ก่อนอื่นก่อนที่จะเปิดไพ่ พี่บอกแล้วว่านะคะ บอกแล้วว่าให้คุณนึกถึงคนที่คุณกำลังคิดว่าเขาคิดกับเราอย่างไง ไปพูดจากับคนอื่นยังไงใช่ไหม นะคะ ณ คนนี้คุณอาจจะคิดถึงเป็นคนที่เราคุยอยู่ หรือคนรักของคุณ หรือ อ่า ที่คุณคิดว่าเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ จากตรงเนี้ย เขาว่ามองคุณเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี เป็นคน รักเด็ก เป็นคนที่ มีความเมตตากรุณาและท้ายสุดแล้วเขานะ อยากให้คุณเป็นคนในครอบครัวของเขา แน่นอนค่ะ คู่ชีวิตแน่นอน อยากรู้เขาเห็นคุณเป็นคนอย่างไรต่อ เปิดไพ่กันต่อนะจ๊ะ อำนาจ แน่นอนค่ะ บางครั้งเขาเห็นคุณเป็นคนที่ เจ้าอารมณ์ ที่บอกไปแล้วว่าใครทุกคนไม่มี ด้านดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ ยอมคุณนะ ยอมรับฟัง กรณีถ้าเราได้เป็นแบบลักษณะแบบ เป็น อ่า ตกลงปลงใจกัน อ่า เป็น ภรรยาสามีกันท้ายสุดแล้วเขาก็เกรงกลัวและก็เกรงใจคุณนะคะ จากตรงเนี้ยคือเขายอมคุณแค่คนเดียวแหละ และเขามองคุณว่าในบางครั้งคุณเป็นคนที่เจ้าอำนาจ เอาแต่ใจตน นะ ด้วยความรักนะคะ อะไรที่คุณว่ามันถูก บางครั้งอาจจะผิดก็ได้ เขาก็จะคอยตามคุณ ใช่ว่าให้คุณสงบลง สงบใจ ค่อยๆพูด และคุณก็ต้องฟังเขาด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีความเมตตานะคะ และบางทีกับเขา คุณอาจจะข่มเหงเขาบ้างในบางครั้ง โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ นะ อืม ณ ตรงเนี้ยค่ะ นะ เออ เขาก็ลักษณะของ เขาก็กลัวแหละนะคะ กลัวแบบว่าคุณน่ะนะคะ จะไม่รักเขา หรือเขาก็กลัวแหละว่าคุณน่ะนะคะ อ่า จะไม่สนใจเขาประมาณนี้เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ ขอโทษนะคะ ติดมาสองอันนะ อ่ะ อ่านไพ่ใบนี้ก่อนนะคะ เห็นไหม เขาเห็นคุณเป็นคนอย่างไร เห็นคุณเป็นคนที่อยากทำความรู้จัก คนคุยเห็นคุณเป็นคนรักนะคะ เพื่อนร่วมงานเห็นคุณเป็นคนที่อยากจะจับมือ แล้วก็ทำงานไปพร้อมๆกันนะคะ แน่นอนค่ะ งานประสบผลสำเร็จแน่นอนจ้ะนะคะ เคค่ะ อืม โอเคค่ะ เขานะคะจะพูดถึงกับคนอื่นว่าอย่างไรนะคะ แน่นอนนะคะ เขาพูดถึงกับคนอื่นว่าอย่างไร ไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ เขาในทางที่ไม่ดีเขาจะไม่พูดออกไปนะคะ เขาจะพูดในสิ่งที่ดีๆอย่างแน่นอนตามที่พี่บอกไว้ ใช่ไหม อ่ะ ขอจบท้ายค่ะ นะคะ ขอจบท้ายไพ่ใบสุดท้ายแล้วกันจ้ะนะคะ จากไพ่เล่าเรื่องในคลิปนี้นะคะ เขาพูดถึงเรากับคนอื่นว่ายังไงนะคะ สรุปเลยแล้วกันน่ะ นี่ไง เขาเห็นคุณเป็นคนที่ อ่า เขาพูดกับคนอื่นว่าคุณเป็นคนที่น่ายกย่อง พูดในสิ่งที่ดีๆ เช่นคุณมีความสามารถในเรื่องของการทำอาหาร เขาจะบอกว่า เนี่ยนะ เธอทำอาหารอร่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ อ่ะ คุณเป็นคนทำงานเก่ง อ่า นะคะ หรือคุณเป็นคนที่มีความระเบียบมากเลย อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นะ แบบนี้ทุกอย่างเลยค่ะ เขาจะพูดถึงคุณนะคะ กับคนอื่นในทางที่ดีทั้งหมดเลยค่ะ นะ ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ สำหรับนะคะคลิปนี้นะคะนะ คลิปนี้นะคะ อ่ะ พี่สรุปอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ หมายถึงว่าไพ่เล่าเรื่องอะค่ะ เขาพูดถึงเรากับคนอื่นว่าอย่างไร พลังงานในตัวเขา เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณแน่นอนค่ะ เขาไม่พูดจาว่าร้ายคุณอย่างแน่นอนจ้ะนะคะ ลักษณะนิสัยของเขานะคะ สังเกตนะ เป็นคนที่ไม่ท้อถอยอะไรง่ายๆ อืม นะคะ มีความพยายามทำอะไรต้องมุมานะทำให้มันสำเร็จนั่นเองค่ะ ลักษณะนิสัยของเขานะคะ ความสัมพันธ์กับเขากับและคุณนะตรงนี้ถ้าเป็นคนโสดอาจจะคุยกันนะคะ คุยกันพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เขานะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ชอบอะไรสิ่งไม่ดีนะ ในตัวของเขา และเขาเลือกแน่นอนค่ะ ต้องเป็นเลือกเป็นคุณแน่นอนนะ นะคะ จากนั้นเขาเห็นคุณเป็นคนอย่างไร เป็นคนที่มีความเมตตา ในบางครั้งคุณอาจจะมีลักษณะการใช้อำนาจข่มเหงเขานิดนึง ไม่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวคุณนะคะ ไม่อยู่ในสายตา ลักษณะของการที่จะเอาแต่ใจแล้วกัน เออ นะ ท้ายสุด ท้ายสุดนะ เขาพูดถึงคุณในแง่ที่ดี ภาพรวมดีๆ ทั้งนั้น ไม่ต้องกังวลค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดต้องการดูดวงส่วนตัว เข้าหน้าช่องนะคะ ตรงเพิ่มเติมจะมีลิงก์มาที่เพจ Facebook นะคะ นะ กดอันไหนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในทุกๆวันเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ